สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ อยู่กับผมช่องท๊อปแท๊ปหกล้อไฮโซ วันนี้พาทุกท่านมา รับชมหัวลากครับ ตัวนี้ ก็ น่าจะจำกันได้เนาะ จำกันได้ไหม ลองทายดู หัวลาก GXZ 320 นะครับ แปลงโฉมเรียบร้อยครับ ทำสี พร้อมตกแต่ง ทำสีขาวสีเดิมๆนี่ก็ถือว่าสวยนะครับ ดูมีเสน่ห์ไปอีกแบบนึง เมื่อวานก็ติดสติกเกอร์นะครับ แล้วก็ใส่ นี่ครับ ชุดแต่งครับ ใส่ชุดแต่งทั้งหน้าทั้งหลังเลย พ่นสี ทั้งหัวทั้งเชสซีครับ พ่นใหม่หมดเลย ต้องรีบรีวิวไว้ก่อนที่ฝุ่นจะจับนะครับ เพราะว่ารถพ่วงวิ่งเยอะมากครับ เขาทำทางรถไฟ นี่ขนาดนี้ก็ฝุ่นเกาะแล้วเนี่ย แค่วันสองวันเองเพิ่งไปเอามา ถ้ารถมันสวยพ่นสีนิดเดียวก็สวยครับ นะครับ ให้น้องก็ขัดยางเอาไว้ เมื่อวานมากดอันนี้เล่นไง นี่ดับเพลิงได้เรื่องเลย บอกให้ไปเอาถังดับเพลิงมาไว้บนรถ ดันไปกดซะ ก็เต็มเกือบ <laughs> เต็มเกือบเลยนี่ เดี๋ยวให้ล้างออกใหม่ ก็ทำไม่เสร็จครับวันเมื่อวานมันค่ำก่อนก็เลยเหลือฝั่งนี้นะครับ ชุดแต่งก็ยังอยู่ เหลือฝั่งนี้แหละ ภายในก็ล้างใหม่ทั้งหมดครับรื้อพรมออกมาล้างใหม่หมดเลย นะครับ เช็ดทำความสะอาดภายใน เบาะ นะครับพื้น เรา ทำไมมีทรายเนาะนี่ แสดงว่าทรายมาจากฐานเบาะแน่เลยเอาเบาะลงไปวางข้างล่าง เดี๋ยวจะเป่าลมออกอีกรอบนึง พื้นเราไม่ได้ปูอะไรให้นะครับ เป็นพื้นเดิมเลย เดิมโรงงาน โอ้ของเดิมก็สวยอยู่เบาะก็ไม่ได้หุ้มครับของเดิมครับไม่ขาดไม่อะไรเลย พวงมาลัยก็ ซื้อ นวมมาใส่ เดี๋ยวค่อยดูฝั่งนั้น ตอนนี้รถก็จะเยอะหน่อยครับเพราะว่าชั่วโมงเร่งด่วนครับ รอน้องนะครับ รอน้องพนักงาน เราจะไปส่งรถแคนเตอร์กันก็จะเอา คันนี้ก็มีกำหนดส่งวันที่9นะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่ที่6ส่งวันที่9ครับ ก็จะเอาไปเปลี่ยนถ้อยเสียแล้วก็ ขับคันนี้ไปส่งรถแคนเตอร์ที่ชุมพลบุรีทำท่อแล้วก็เอาเบาะ ที่ไปหุ้มเอาไว้กลับมาครับเบาะรถ นะครับ เดี๋ยวจะพาชมคลิปอีกทีหนึ่งถ้าเกิดไปถึง นะครับส่งรถ แคนเตอร์ บริการดีไม่มีผิดหวังแน่นอนครับ นี่นะครับ Isuzu Bega GXZ 320 Max Load ปี 2551 ครับตัวนี้จะเป็นปีสุดท้ายนะครับ เป็นปีสุดท้ายก่อนที่จะกระโดดมาเป็นโรโบคอป นะครับ ตัวนี้ถือว่าตัว Max Load ที่ความพิเศษของเขาก็คือ เขาจะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับแล้วก็เบาะลม เมื่อกี้ก็ลืมให้ดูแท่นเบาะลม นะครับนี่เป็นกระจกไฟฟ้าครับไม่ใช่รถเก่าญี่ปุ่นนะครับ ขัดออกแล้วสวยดี อันนี้เป็นเบาะคนนั่งซ้อนไม่มีไฟฟ้าครับ เป็นเบาะคนขับฝั่งเดียวนะครับ ที่เป็นไฟฟ้า สภาพโดยรวมสวยๆครับคันนี้ กล่องฟงกล่องฟิว สวยๆเลย เดิมจริงๆคันนี้เดิมจัด ดูเบาะ ใหม่ๆอยู่เลย บางคนเขาไม่ชอบที่จะเอารถไปหุ้มอะไรนะครับเขาก็ชอบเดิมๆนะขายความเดิมอ่ะ ดีที่สุด แต่เราทำความสะอาดให้ใหม่ไม่ต้องห่วง เรื่องความสะอาดนี่ ยกให้ครับ เพราะว่ารื้อหมดเลย จนบอกว่าน้องว่าเอ้ยทำไมเอ็งรื้อผมออกมาทำไมไม่เอาผ้าเช็ดมันบอกว่าเดี๋ยวกลัวไม่สะอาด เอาทีเดียวเลยให้มันสะอาดไปเลยทีเดียว เช็ดสีเงาเงา เครื่องยนต์ก็ เหมือนเดิมโอ้ยผมกลัวว่าผมยกหัวขึ้นมันจะชนอันนั้นน่ะ ผมว่ามันคงจะชนแน่เลย หมวกกับคานบนน่ะชนกันแน่ครับ เพราะว่าจังหวะ มันชนแน่นอน เอ้ยมันห่างกันแค่นิดเดียวเอง ถ้ายกขึ้นน่าจะชนนะครับ ยกนิดนึงก็ได้อะ นิดนึงนิดนึง เดี๋ยวให้ดูเครื่องครับ สีโดนหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวจะให้น้องเก็บอีกทีถ้าเกิดมันโดน เปิดประตู ก่อน ยังไม่ได้ตรวจงานเลยช่างสีก็ทำมาดีอยู่สีสวยครับคันนี้ เปิดฝากระโปรงดูก่อนสีสวยไหม ตรวจงานซะหน่อยครับS700 ก็ไปทำอยู่ครับตอนนี้ อ๋อ โอเค ติดไว้ดีอยู่ สวยอยู่ครับ เดี๋ยวยกหัวให้ดูเครื่อง ถ้าใครเห็นรถคันนี้มาตั้งแต่แรกก็รู้นะครับว่ารถคันนี้เดิมมากๆเลย เดิมๆบางๆดีๆนี่แหละ โอ้ยคนเดียวได้หรือเปล่าเดี๋ยววางก่อน พ่ออย่าบุญ ผมว่าไม่น่ารอดอ่ะ หนัก ดูแค่นี้พอโอ้หนัก มันหนักหมวก เฮ้ย หนักครับหนักหนัก เมื่อกี้ยกขึ้นแล้วน่าจะโดนครับ น่าจะโดนคานนิดๆหน่อยๆตัวมันแตก ถ้าเกิดมันหงายไปแล้วเนี่ยมันจะดึงไว้ไม่อยู่มันสูงรถอะ แอร์เย็นครับ เครื่องดีเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟัง โอ้ ผมรีวิวไปหลายรอบแล้วนะครับ ยางนี่ดีทั้ง10เส้นเลย ใช้ได้นะครับซื้อไปใช้ได้เลย DCC นะครับ ยางพศ21ครับ ยาง P21 ใช้ได้นะครับ ยางยังลึกอยู่เลย ข้างหลังก็โอเคครับ ทั้ง10เส้นเลย เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียง แบตมีหรือเปล่าเนาะจอดมานานแล้ว อ๋อมีอยู่ นิ่มกิ๊บครับ ไม่รู้เสียงอะไรเป็นเสียงอะไรหูอู้ไปหมดแล้ว ช่างก็มีพ่นสีมาโดนเหมือนกันนะเดี๋ยวจะ ลองเอาน้ำฉีดออกดู เราก็บอกเขาได้เนาะบอกได้อยู่แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะทำตามหรือเปล่าเวลาเขาพ่นสี ก็บอกว่าปิดให้ดีๆหน่อย เขา บอกราคามาผมเพิ่มให้อีก1,000อ่ะให้เก็บ รายละเอียดให้ผมหน่อยเด้อเอาแบบสวยๆเอาคมดีๆแต่เขาก็ทำมาดีอยู่นะแต่มันก็มีบ้างเนี่ย แล้วก็ เราก็ต้องมาเก็บเอาบ้างนี่ เราก็ต้องมาเก็บบ้างครับ เดี๋ยวจะเบิ้ลให้ดูเครื่องดีดีคันนี้ดีมากๆ เฮ้ย โอ้ยน้องมันมากดอันนี้ไว้ให้ชอบเบรก ไอเราก็ว่าอยู่ทำไมคันเร่ง มันตามหลังมา กดชอบเบรกเอาไว้ดูควันครับ เครื่องนี่บอกไว้เลยว่าสุดของที่สุดครับเครื่องดีมากมาก พอดีน้องมาทำความสะอาดเลยไปกดโดนไอ้ช็อปเบรกครับ ติดง่าย นี่ครับ เบาะลม นะครับเป็นตัวแม็กโหลด ตัวเขาเรียกว่ารุ่นนี้คือตัวล่าสุดคือโมเดลสุดท้ายเลยที่จะเป็นหัวเดก้าครับ โอ้ย สติกเกอร์สั่งมายังไม่หมด เขาส่งมาไม่หมด เหลือคำว่า ทะเลเทค แล้วก็คาดหน้าอีก2ตัว นะครับเดก้านี่จะขาดไม่ได้เลยตัวคาดหน้าคือถ้าไม่มีก็คือไม่ใช่รุ่นนี้ นะครับ เอ๊ะน้องทำไมช้าจังเนาะ โอเคครับ ก็ ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามผมมาตลอดนะครับ ขอให้ทุกท่านจงสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองนะครับ แล้วก็ การงานมีการงานที่ดี ได้เงินเยอะๆเงินเดือนสูงๆครับ เงินเดือนเยอะๆนะ ใส่คิ้วกันสาดให้ทั้งสองด้าน สาธุ สิ่งไหนดีสิ่งไหนประเสริฐมอบให้กับท่าน ผู้ชมพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ก็ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันคล้ายวันเกิดของผม นะเดี๋ยวผมจะทำคลิป เล่าประสบการณ์การเข้าวงการอะไรให้ฟังเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวผมทำคลิปให้ครับพรุ่งนี้ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับน้องมาละ มาแล้วไป